นะครับวันนี้ก็อยู่ผม ICECHANUT Gamer TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่เดิมนะ กับเกมเดิมนะครับ นี่นะครับเราจะไปตีฐานคนอื่นกันเลยดีไหม คนของเราครบแล้วนะไปตีฐานคนอื่นกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอ้โหฐานนี้ ไหวไหมเนี่ยคิดว่าสามสิบคนแป๊บนึงครับเช็ครอบๆก่อน มีแค่นี้หรือ ไม่ไหวครับรู้สึก เดี๋ยวนะฐานนี้พอไหวครับพอไหว โหสามสิบถ้วย ดีเลยครับ รอบให้เรียบร้อยโอเคครับ ลุยเลย เดี๋ยวนะ ส่งไปแค่นี้ก่อนนะ ส่งไปเลยนะ พยายามเน้นในตรงป้อมปืนอะไรนั้นก่อนนะครับเอาให้มันพังให้ครบก่อนนะป้อมปืน ขอแนะนำให้พังป้อมปืนก่อนนะครับ นี่นะเห็นไหมแล้วก็จะไม่มีป้อมปืนไหนยิงแล้วต่อแล้วนะครับถ้าป้อมปืนพังหมดแล้วก็จะโจมตีสะดวกนะครับ เป็นไงครับ เทคนิคของผมนะครับ เป็นไงครับ เอาเลยนะลุยกันต่อครับลุยลุยลุย มาแล้วนี่มาแล้วเย้ชนะแล้ว เคร นี่นะอ๋อ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปกันไปก่อนสวัสดีครับ